การที่เราจะรวยเหนือคู่แข่งได้นั้นมีหลายวิธี แต่การที่เราทำเหมือนคู่แข่งเนี่ยมันเท่ากับเจ๊งทันทีฮะ บทเรียนวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Product Possibility Frontier ฮะ หรือการที่เราอยู่ในชายแดนตรงไหนเราถึงจะรอด จริงๆเนี่ยมันจะมีจุดสังเกตจุดหนึ่งเวลาเราทำธุรกิจนะ สิ่งสำคัญในการทำธุรกิจก็คือการหาสินค้าห่านทองคำให้เจอ สินค้าห่านทองคำหมายความว่าอย่าไปรวมกันในหมู่นกพิราบ หมายความว่าอะไรฮะ คือคุณสังเกตไหมว่าธุรกิจเนี่ยมันมักจะกระจุกรวมกันเหมือนเป็นฝูงเป็ดฝูงนกพิราบอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณดูในกราฟที่ผมให้ดูเนี่ย คุณจะเห็นฝูงนกพิราบอยู่หนึ่งฝูงฮะ เราเรียกฝูงนกพิราบนะฮะ ดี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 ผมเขียนผิดนิดนึงนะ คุณลองอ่านดูก่อน เราจะเขียนว่าจุดที่เราและคู่แข่งอยู่ด้วยกันนะ อย่างมีความสุขเหรอ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกว่าฝูงนกพิราบฮะ คือจริงๆอย่างนี้ฮะ ผมอธิบาย concept ให้เข้าใจง่ายๆฮะ ไอตัวฝูงนกพิราบเนี่ย มันคือสิ่งที่คนไทยสมัยก่อน หรือธุรกิจสมัยก่อนเนี่ยชอบเหมือนกันอยู่หนึ่งอย่าง อย่างเช่น ถ้าเราขายปืน เราก็ต้องอยู่ตรงดีโอสยามตรงข้าม ก็จะเป็นแหล่งรวมของคนขายปืน เพราะมันมีแต่ออฟไลน์ เวลาใครเขาจะมาเดิน เขาก็ต้องมาเดินตรงนั้นถูกปะถ้าคุณจะขายของกระจุกกระจิก คุณก็ต้องไปอยู่สำเพ็ง ถ้าคุณจะขายผ้า คุณก็ต้องมาอยู่พาหุรัดอะไรแบบนี้คือว่าง่ายๆ สมัยก่อนโลกออฟไลน์เนี่ย มันบังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องมากระจุกกระจิกด้วยกันถูกไหมมาอยู่รวมกลุ่มกัน ถ้าคุณกระจายไปกลุ่มอื่นเนี่ย คุณมีโอกาสแค่ 2 อย่างคือ ถ้าคุณไปอยู่ location ใหม่นะ ไม่รวยเละก็เละเลย <laughs> คือไม่รวยก็เละว่าง่ายๆ มี 2 อย่าง แต่ส่วนมากจะเละ ถ้าไม่มีออนไลน์อย่างย้ำนะ แต่พอธุรกิจออนไลน์เกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเริ่มมีทางออกให้กับคนมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าทุกคนที่ทำออนไลน์ในสมัยก่อนนะ อยากขายอะไรก็รวยทุกอย่าง แต่ออนไลน์สมัยนี้เราต้องดูก่อนว่า เฮ้ย ส่วนมากตลาดเนี่ยมันเป็นอะไร อย่างเช่น ถ้าตลาดเนี่ยมันเป็นปืนอัดลมใช่ไหม ทุกเจ้าขายปืนอัดลมหมดเลย คุณมาขายบีบีกัน คุณก็ชนะ ถูกไหมแต่ถ้าทุกเจ้าขายบีบีกันหมดเลย คุณไปขายปืนอัดลมก้องแก๊งก้องแก๊งคุณก็ชนะ คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือว่า คุณพยายามหาให้เจอว่าตลาดมันอยู่ตรงไหน ถ้าตลาดส่วนใหญ่ขายสินค้าแพง คุณกระโดดมาขายสินค้าถูก ถ้าตลาดส่วนใหญ่ขายสินค้าถูก คุณกระโดดมาขายสินค้าแพง ถ้าตลาดขายสินค้าใหญ่ คุณกระโดดมาขายสินค้าเล็ก เข้าใจไหม คือผมไม่ได้บอกให้คุณทำตรงข้ามตลาดนะ แต่ผมให้คุณหาจุดที่ตลาดเนี่ย มันยังมีคู่แข่งไม่เยอะ แล้วถ้าเป็นไปได้ มันมีคู่แข่งไม่เยอะ แต่มันแปลว่ามีถูกปะถ้าคุณอยากรู้ว่าไอ้จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ดีที่สุดจริง ๆ หรือเปล่า แน่นอนว่าเราต้องหาแกลบ ก่อนที่จะเข้าคำว่า gap คือช่องว่าง แปลเป็นไทยว่าหาช่องว่างตลาดก่อนที่จะเข้านั่นเองทำยังไงอาจารย์ อย่างที่คุณเห็นนะเห็นไหมฝูงนกกับรูปดาวเห็นปะ จุดใหม่ที่เราหนีมาอยู่ที่ผมเขียนให้ดูในกราฟเนี่ยนะไอจุดแรกคือเรากับคู่แข่งอยู่ด้วยกันใช่ไหมไอจุดสีชมพูก็คือจุดที่เราหนีมาอยู่ถูกปะไอจุดที่เราหนีมาอยู่เนี่ยก่อนที่เราจะมาเนี่ยมันต้องมีเจ้าที่อยู่แล้วเราลองเอาบริษัทเอาชื่อบริษัทของคู่แข่งเรานะไป search ใน DBD ดูDBD Warehouse หรือสถานที่ในการคือกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั่นเองเราจะดูอะไรครับอาจารย์เราอยากจะดูยอดขาย ของบริษัท คู่แข่งซึ่งมาอยู่ในจุดใหม่คือว่าง่ายๆถ้าทุกคนเนี่ยเขารวมกันอยู่เป็น10 10เจ้าสมมตินะเขาขาย BB กันรวมกัน20เจ้า ไอ้ตรงนั้นเราไม่เข้าไปอยู่ละพอเข้าไปเราก็เจ๊งจริงป่ะเราก็ต้องมาขายปืนอัดลมแทนปืนอัดลมแบบเด็กๆเล่นน่ะถ้าปืนอัดลมที่เรากำลังจะมาขายมันมีบริษัทที่ขายอยู่แล้ว เราลองเอาชื่อบริษัทนั้นนะไปลอง search ใน DBD Warehouse หรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าดูก่อนเราก็จะรู้ว่ายอดขายเขาประมาณเท่าไหร่ หรือถ้าเขาขายของใน TikTok Shop เราก็สามารถที่จะ search ใน Calo Data ได้ก็จะเห็นข้อมูลเหมือนกันหรือไปกด Google และพิมพ์คำว่า TikTok Seller เราก็จะเห็นข้อมูลเหมือนกันว่าเขามีการทำ Affiliate หรือเอาของไปฝากขายบ้างหรือเปล่าถูกไหม ถ้าพวกนี้คุณฟังแล้วคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีอยู่2วิธี1ก็คือเดี๋ยวผมจะทำ YouTube ไปเรื่อยๆให้คุณมีความเข้าใจมากขึ้นนะYouTube Facebook ทำวิดีโอไปเรื่อยๆหรือคุณตามฟังไลฟ์ผมเนี่ยคุณก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นหรือ2คุณก็อาจจะ take course แล้วมาเจอกับผมที่ทุ่งคุเปิดคอมแล้วลุยไปด้วยกันเลยผมการันตีว่าคุณจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนอันเนี้ยแน่นอนนักเรียนเก่าก็มาอัปเดตได้นะมาซ้ำได้ยินดีต้อนรับครับนะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะรวยได้ในยุคนี้เนี่ย1คือคุณเข้าตลาดเป็นคนแรกเลย ก่อนที่บีบีกันจะมีครบ20เจ้าเนี่ยคุณต้องเข้าเป็นคนแรกเลยอันนี้การันตีว่ายังไงก็รวยแน่นอนเขาเรียก first priority หรือ first mover advantage นะ2ก็คือคุณต้องหาแกลบให้เจอก่อนเข้าตลาดไอ้อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็น3เนี่ยคุณเจ๊งแน่ก็คือคุณเห็นคนในตลาดเขาขายของแล้วรวยคุณก็เลยอยากรวยเหมือนเขาเลยขายของเหมือนกันเป๊ะเลยไอ้อย่างเงี้ยแอดเข้าใจไหมฉะนั้นผมถึงบอกไงเหมือนคู่แข่งเท่ากับเจ๊งทันทีต่างจากคู่แข่งยังมีโอกาสรอดฉะนั้นต้องทำของให้มันมีคุณภาพและต่างจากคู่แข่งให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แต่ลูกค้าก็ต้องอยากได้ด้วยนะ ลองไปคิดดูว่าจะทำอย่างไรให้สินค้าของเราอยู่ในจุดที่แตกต่างจากคู่แข่งและมีโอกาสลุ้นที่ลูกค้าจะซื้อให้ได้อ้าวยังไงวันนี้ผมอาจารย์ตรีไปก่อนนะฮะยังไงมีคำถามอะไรอยากรู้เนี่ยทักไลน์ @thebiz ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมตอบให้เต็มที่ครับวันนี้ไปก่อนฮะขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับ